แล้วฉันต้องรีบแต่งหน้าไปเล่นกับลูกเมื่อกี้แม่ไลน์มาบอก รีบรีบรีบ ช่วงนี้มีคนทักก็แบบเอ้ยทำไมคุณแม่แบบฟื้นตัวเร็วจังแบบเดินได้แล้วใส่กางเกงยีนได้แล้วหรออะไรเงี้ยคือหมอเขาให้เดินเยอะๆเมย์ก็ทนเดินอะไรเงี้ยวันแรกๆอะทนเดินหมองตรงแบบฝืนเดินสุดๆอะไรเงี้ยพอวันหลังๆอะมันก็เลยแบบดีขึ้นจนแบบจนแทบจะวิ่งได้แล้วอะตอนเนี้ยคือเข้าใจคนมีลูกแล้วอะแล้วก็หลงลูกสุดๆแล้วก็หลงแบบว่า ไม่อยากรักใครเพิ่มอีกแล้วอะ ในชีวิตเนี้ยอยากรักแค่นี้อะแล้วเพราะมีคนถามว่าพี่เมย์พี่เมย์จะมีน้องให้จะมีลูกเพิ่มไหมคะก็เลยแบบ ถ้าให้ตอบตอนนี้ก็คือไม่เพราะว่าแบบไม่อยากรักใครอีกแล้วอะรู้สึกว่ารักใครไม่ได้แล้วอะคือ มันคลั่งรักมากอะตอนเนี้ยลูกก็ต้องพาไปหาหมองานก็ต้องทำเงินก็ต้องหาโอ้ย เข้าใจคนมีลูกแล้วที่เขา